สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องถ่ายทอดสดนะฮะหวยไทยหวยลาวหวยฮานอยนะครับ ก็วันนี้นะฮะจะมา เสนอนะครับแนวทางหวยฮานอยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยฮานอยพิเศษนะฮะแล้วก็ฮานอยปกติครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็มาเริ่มกันที่ฮานอยพิเศษกันเลยนะครับ ก็จะแนะนำเป็นให้วิ่งรูดนะครับ ศูนย์ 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 หนึ่ง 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 ครับ ส่วนเลขสองตัวนะฮะก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ส่วนตัวกันนะครับก็จะมี หนึ่ง หก แล้วก็ หนึ่ง เจ็ด นะครับผม เอาละครับต่อมานะฮะเป็นแนวทางของฮานอยปกตินะครับ ก็จะแนะนำให้เป็นวิ่งรูดนะครับ สาม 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 หก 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 นะครับ ส่วนสองตัวนะฮะก็จะมี สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม ห้า สาม เก้า ครับ หก หนึ่ง หก สอง หก ห้า หก แปด ส่วนตัวกันนะครับจะมี สาม สอง สาม เจ็ด ครับผม ส่วนสามตัวนะครับก็จะมี หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สาม หก ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ หก ห้า ครับ ผมก็จะแนะนำนะครับว่าให้ซื้อไปกลับนะครับ ให้ซื้อไปกลับทุกตัว เพราะเดี๋ยวมันไปออกบนออกล่าง เผื่อเราไม่ได้ซื้อกลับอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะเสียดายแย่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางที่นำมาฝากกันนะครับ ก็ใครชอบก็ตามนะฮะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะ อย่าลืมกดติดตามนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนนะครับ ที่ช่องมีถ่ายทอดสดนะครับ หวยฮานอยทุกฮานอยเลยนะครับ และก็หวยลาวนะครับ หวยออมสินหวยไทยนะครับ ถ้าชอบก็รอชมกันได้เลยนะครับ ทุก ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปเลยครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ